ไม่มีความมุ่งหมายในการยื้อการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะเป็นการเสนอให้รัฐสภาพิจารณาเรื่องนี้ภายหลังได้ผ่านขั้นตอนของการรับหลักการในวาระที่หนึ่งก็คือในวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด พฤศจิกายนไปก่อนแล้วก็มาพิจารณากันว่าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ต่อไปอย่างไรตามขั้นตอนอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่รัฐสภาวันนี้จบเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะ ไปดูอีกกรณีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้มีอีกหนึ่งท่านไปร้องที่บก.ปอท.นะครับนั่นก็คือคุณสนธิยาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายนะครับของสภาฮะก็มีการเดินทางไปที่บก.ปอท.เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะไปตามความคืบหน้าด้วยแล้วก็ไปแจ้งความเอาผิดนะครับต่อผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียในการบิดเบือนนะครับข้อมูลข่าวสารรวมทั้งการจับจ้วงสถาบันนะครับ ที่สำคัญนะฮะหนึ่งในนั้นที่มีการแจ้งความก็คือนายสุนัยจุลพงศธรด้วยนะครับให้ผิดพรบคอมพิวเตอร์นายสุนัยก็คือผู้ลี้ภัยทางการเมืองนะครับเป็นอดีตสสเพื่อไทยคือทางด้านนายสนธิยานะครับก็บอกว่าตนเนี่ยขอใช้สิทธิ์ขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญฮะ ซึ่งที่มาแจ้งความปอทเนี่ยก็มีอยู่สามประเด็นก็คือหนึ่งให้ปิดกั้นระงับยุติการเผยแพร่สื่อออนไลน์ทั้งหมดนะครับอาทิ Facebook Instagram YouTube ที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสถาบันสองก็คือเอาผิด Facebook สุนัยจุลพงศธรนะครับนักโทษหนีคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หลังจากที่มีการไลฟ์สดจากต่างประเทศช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาทุกวันเลยซึ่งจาบจ้วงสถาบันมาโดยตลอดแล้วก็ข้อสามนะครับขอให้ตรวจสอบบุคคลที่โพสต์แสดงความคิดเห็นจาบจ้วงสถาบันในเพจ Facebook ของนายสุนัยนี่แหละฮะที่มีประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน รายเพราะว่าที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปล่อยให้มีการนำเสนอข้อมูลที่จับจ้วงสถาบันมาโดยตลอดนะครับก็เลยอยากให้ทางปอทนั้นดำเนินการตรวจสอบแล้วก็เอาผิดให้ถึงที่สุดพร้อมกันนี้มีการฝากนะฮะข้อความไปถึงคุณทรายเจริญปุระด้วยที่ให้การสนับสนุนผู้ชุมนุมที่ออกมาขับไล่รัฐบาลโดยบอกว่าหลังจากนี้จะไปทวงถามความคืบหน้าคดีที่แจ้งความเอาผิดคุณทรายเอาไว้ด้วยลองฟังเสียงกันหน่อยครับ
แสดงความคิดเห็นและจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ตามเพจหรือเฟซของคุณสุนัยจุลพงศ์ธรเพราะเท่าที่ผมดูแต่ละคืนแต่ละครั้งจะมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายถึง สองพัน ราย โดยเบื้องต้นโดยสามประเด็นหลักๆนั้นจึงขออนุญาตกราบเรียนมา สิ่งที่ผมขออนุญาตฝากไปใน
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาดูข่าวเย็นช่วงสุดท้ายกันครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ
กลับมาช่วงสุดท้ายของข่าวเย็นนะครับช่วงนี้พาไปดูไอเดียดีๆของนักธุรกิจหญิงชาวไทยนะครับที่เคยไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศปรากฏว่ากลับมาที่บ้านเกิดที่จังหวัดตรังมาเปิดร้านกาแฟแล้วก็ตกแต่งในสไตล์ไทยยุโรปได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีติดตามได้ในชีวิตคิดบวกครับ
จะเชิญพวกเพื่อนๆมาด้วย เพราะว่า เพื่อนๆก็ชอบกาแฟ ชอบอะไรร้านอย่างเงี้ยบรรยากาศดีชอบมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รสชาติอาหารยิ่งผัดไทยยิ่งอร่อยสุดยอดเลยค่ะลองลองชิมดูนะคะ
แม่แม่แม่การันตีแบบนี้ถ้าไม่มาชิมก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะค่ะเชื่อว่าถูกใจบรรดาคอกาแฟเป็นแน่แท้กันเลยทีเดียว พิกัดร้านนี้ก็คือร้านกาแฟสดบ้านควนคาเฟ่ตั้งอยู่ริมถนนสี่แยกบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะเจ้าของร้านเขาเข้ามารีโนเวทอาคารเก่าปรับปรุงให้เป็นร้านกาแฟและร้านอาหารที่สวยแบบสะดุดตาสไตล์ mix ไทยกับยุโรปเพื่อให้เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดตรังด้วยค่ะ ที่นี่เขามีทั้งลูกค้าขาประจำลูกค้าขาจรก็แวะเวียนเข้ามาใช้บริการเพื่อจะลิ้มลองรสชาติของกาแฟสดพร้อมกับอาหารคาวหวานหลากหลายเมนูที่ทางร้านเขาคอยจัดไว้ให้บริการกับลูกค้าด้วยละค่ะเจ้าของร้านบอกว่าก่อนหน้านี้ไปประกอบธุรกิจอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนู่นอยู่นานถึงสามสิบเอ็ดปีทำทั้งร้านอาหารทำทั้งอสังหาริมทรัพย์หลังจากเดินทางกลับบ้านเกิดก็เลยคิดอยากจะเปิดร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้ลิ้มลองความอร่อยจึงได้เกิดเป็นร้านนี้ก็คือร้านกาแฟสดบ้านควนคาเฟ่นั่นเองค่ะ
ที่นี่จะเป็นแบบว่าคนมาแล้วจะต้องมีความสุข คือได้ได้ทานอาหารอร่อย ราคายุติธรรม แล้วก็กาแฟอร่อย และสถานที่ก็สวยงามน่านั่งสบายแบบชิลๆเหมือนนั่งอยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ย นั่งอยู่ในครัว นั่งอยู่ในห้องรับแขก แล้วทุกคนก็เป็นกันเองที่นี่เรามีของขนมปังของ snack อะไรให้กิน เด็กๆมาก็มีขนมเล็กๆน้อยๆ ใครจะเอาอะไรเราทำให้ทุกอย่าง เพราะเราต้องการให้คนที่นี่มาแล้วมีความสุข
ร้านกาแฟสดสไตล์ mix ไทยกับยุโรปเน้นความทันสมัยแต่ก็ยังไม่ทิ้งกลิ่นอายความเก่าแก่นะคะก็นำมาตกแต่งที่ร้านด้วยโดยอาหารทุกเมนูก็จะมีความสดใหม่ทุกวันราคาเป็นธรรมไม่แพงอย่างที่คิดค่ะทำให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูเพื่อสุขภาพด้วยอย่างเช่นน้ำกระเจี๊ยบพุทราแดงน้ำดอกอัญชันน้ำมะนาวสดซึ่งก็จะคั้นกันแบบสดๆทุกแก้วทุกวันเลยล่ะค่ะร้านนี้เขาเปิดให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมง